ดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมแดนนี่จาก DNC Holiday ประเทศไทยนะครับ ของเราเป็นในนามของบริษัททัวร์แพ็กเกจทัวร์แล้วก็อีเวนต์ฟังก์ชันงานแต่งครบทุกอย่างจบที่เดียวกับเราได้ครับผม
ครับกับวันนี้ที่จัดงาน The Third International Conference Paid Period Leave เนี่ยครับ อันนี้คืองานมี เป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ
ความเป็นมาเป็นไปก็ต้องใช้ว่ามี เจ้าของงานก็คือมิสราจิตาเนี่ยเขาได้เขียนโครงการนี้ขึ้นมาสำหรับผู้หญิงพลังหญิงที่เกี่ยวกับ การมีประจำเดือน เมื่อมีประจำเดือนแล้ว ปวดแล้วเวลาไปทำงานมีปัญหาแล้ว เขาอยากแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อให้สตรีของทั่วโลกเนี่ย ไปต่อได้ใน พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวตัดได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรพูดเลยเลยพี่ผมไม่ได้ตัด <laughs> ก็คือ
โอเคก็คือเขาอยากทำให้โปรเจกต์เนี้ยสร้างส่งเสริมให้พลังสตรีทั่วโลกเพื่อให้เกิด สิ่งที่ เพราะว่าโลกใบนี้ผู้หญิงเป็นประจำเดือนทุกคนอยู่แล้วเขาเลยอยาก ให้โปรเจกต์เนี้ยเป็นการแก้ปัญหาสำหรับสตรีทั่วโลกครับ
อ๋อซึ่งแบบว่าใน รายละเอียดแต่ละประเทศในเรื่องกฎหมายตรงนี้มันก็ต่างกันเนาะ
ใช่ครับต่างกันต่างกัน
ซึ่งเราก็เลยต้องแล้วบางทีอาจจะยัง ไม่ได้ให้สิทธิ์ผู้หญิงมากพอที่เลยต้องผลักดันตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องครับก็เลยได้โครงการนี้เพื่อส่งต่อบอกให้กับ พลังสตรีทั่วโลกให้รู้ว่าโอเคต้องมีการผลักดันเพื่อ ด้วยข้อกฎหมายที่มีข้อจำกัดจะทำให้เขาอะไม่ได้เสียสิทธิ์ในส่วนต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นของการไปทำงานหรือ ฐานเงินเดือนที่เขาต้องได้รับหรือ กฎข้อกฎหมายใดที่ต้องปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้นสำหรับสตรีทั่วโลกครับผม
ครับแล้วก็นอกจากนี้วันนี้ก็ร่วมกันระหว่างคนไทยกับอินเดียด้วย
มีทั้งคนไทยคนอินเดียแล้วก็ มีทั้งต่างชาติแล้วก็เป็น international ครับพี่แต่ก็จะเน้นไปทางที่อินเดียเพราะว่าด้วยข้อกฎหมายที่มันแตกต่างเราก็อยากส่งเสริม
อืม อืมครับแล้วอินเดียก็เป็นชาติที่แบบเรื่องผู้หญิงนี่ยังต้องสู้อีกเยอะเลยก็
ครับผม ต้องสู้อีกเยอะต้องสู้เยอะต้องส่งใจส่งเสริมแล้วก็พัฒนาไปร่วมกับเขาครับตรงไหนอย่างของเราเจ้าบ้านเราทำตรงไหนให้ได้เราก็ยินดีสนับสนุนทุกทางครับผม
ครับผม อืม นอกจากเป็นบริษัททัวร์แล้วก็จัดยังจัดงานรางวัลอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับพี่
ยังจัดเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านี้เรามีอีเวนท์ที่สยามแฟนตาซีเกี่ยวกับมิสสงกรานต์
ที่ไหนนะครับสยามแฟนตาซี
ที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีครับผม
อ๋อประมาณวันที่อะไรครับ
ประมาณวันที่ 12 เมษายนนะครับที่นั่นเราวันนั้นนี่ผู้ร่วมงานทั้งหมดประมาณ 300-500 คน
อื
ทำใหญ่เลยวันนั้นเราปิดฮอลล์ปิดการแสดงทำทุกอย่าง
ม ดีครับก็เป็นความตั้งใจในการที่แบบว่าสร้างสรรค์สังคมด้วยที่ทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากส่งต่อให้ทั่วโลกรู้ว่าเมืองไทยเรามีดีหลากหลายคือเมืองไทยเนี่ยมาครบจบที่เดียวได้เลยไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวแพ็กเกจทัวร์หรืออีเวนต์
อืม
wedding บ้านเราไม่ได้น้อยหน้าใคร number one ครับผม
โปรโมทหน่อยครับและบริษัท บริษัททัวร์ของพี่แบบ ทำที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ DNG ของเรานะครับก็ตอนนี้ Main หลักสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ของเรากำลังเปิดอีกสาขาหนึ่งที่ฟิลิปปินส์
อืม
ไปขยายตลาดที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ยัง plan ล่วงหน้าที่จะไปถึงปีหน้าที่จะเปิดอีกสาขาหนึ่งที่ประเทศอินเดีย เพื่อส่งเสริม การตลาดในส่วนของนำพาลูกค้าจากต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเรา เพื่อให้เกิดเม็ดเงินอย่าง สะพัดและทำให้ทั่วโลกรู้ว่าเมืองไทยเรามีดี
ครับผมถ้าติดต่อติดตามกับทางบริษัทแบบมีเพจหรือว่า Instagram ไหมครับ
มีครับผม เดี๋ยวติดต่อได้ในทางเพจ DNG Holiday ประเทศไทย และก็เว็บไซต์ www.dngholiday Thailand ส่วนเว็บไซต์ LINE เดี๋ยวเราให้รายละเอียดข้างล่างนี้นะครับ
ครับผมครับครับมีฝากทิ้งท้ายอะไรไหมครับ
ก็ฝากทิ้งท้ายว่า วันนี้ต้องขอบคุณมากที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงานในนามของเราเป็น Organize DNG Holiday ประเทศไทย ก็ขอขอบคุณแล้วก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ทางเราจะมุ่งมั่นพัฒนาและส่งเสริมต่อยอดธุรกิจนี้ไปให้จนถึงที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ